สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะพามาชมนะครับรถ มิราจนะครับ Mitsubishi Mirage ปี 2022 นะครับลูกค้าคันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะครับขับน้อยมากนะครับคันนี้ขับไปเพียง 7,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้า รถสภาพ น้องมือหนึ่งเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ สำหรับไฟคู่หน้านะครับให้มาเป็นแบบไฟฮาโลเจนนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดแต่งนะครับรอบคันเลยนะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันเลย ตัวสเกิร์ตนะครับเป็นชุดแต่งของ ATR นะครับแล้วก็มีไฟ daylight นะครับสี ice blue มาให้เราด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดขึ้นมาอีกนะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับตัดกับตัวโครเมียมตรงนี้นะครับตัวโลโก้ของ Mitsubishi นะครับก็เป็นโครเมียมมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาอีกด้านข้างของตัวรถนะครับ ของตัวรถคันนี้ล้อนะครับยังเป็นล้อกระทะมาให้จากโรงงานนะครับหากลูกค้าอยากเปลี่ยนล้อแม็กนะครับทางเราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับเป็นล้อแม็กขนาด15 นิ้วนะครับลูกค้าถัดมาอีกด้านบนนะครับจะเป็นกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกติดมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยเป็นของ ATR นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับแล้วก็ตัวที่เปิดประตูนะครับจะเป็น โครเมียมมาให้นะครับเป็นกันรอยก็เป็นโครเมียมมาให้นะครับแล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับถัดมา ด้านท้ายนะครับตัวท้ายนะครับก็สวยมาก ไฟเบรกนะครับจะได้มาเป็นไฟ LED นะครับลูกค้ามีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเลยนะครับตัวโคมจะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับลูกค้าถัดลงมานะครับจะมีไฟทับทิมมาให้ทั้งสองฝั่งเลยมีเซ็นเซอร์ตอนถอยมาให้นะครับสเกิร์ตด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นท่อหลอกนะครับลูกค้า เป็นท่อหลอกเป็นท่อคู่สองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวสเกิร์ตนะครับจะเขียนคำว่ามิราจเป็นตัวสีแดงดำมาให้ด้วยนะครับถือว่าสวยมากนะครับ ถัดมาอีกด้านบนนะครับจะเป็นสปอยเลอร์มาให้นะครับ ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับลูกค้าในตัวสปอยเลอร์หลังให้นะครับด้านบนก็จะมีเสารับสัญญาณวิทยุนะครับมาให้ปกตินะครับตัวกระจกมองหลังนะครับมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับคันนี้รถปี 2022 นะครับมาในโทนสีเทานะครับเดี๋ยว ตามเข้ามาดูด้านในนะครับว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวประตูข้างคนขับนะครับ ตรงที่พักแขนจะหุ้มด้วยผ้านะครับ ลูกค้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติกลายเคฟลาคาร์บอนนะครับ แล้วก็จะมีที่ลดกระจกมองข้างนะครับสี่บานนะครับ ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ ที่ล็อกประตูนะครับ ที่ล็อกกระจกมีมาให้นะครับ แล้วก็ที่เปิดประตูนะครับ จะเป็นโครเมียมมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างจะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงมาให้นะครับ ถัดเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ ปรับได้4ทิศทางนะครับ มาพร้อมกับที่พับกระจกนะครับ ตัวพับกระจกนะครับ ก็ พับใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้า ถัดมาอีกนะครับ จะเป็นแอร์นะครับแอร์ดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยสีเงินตรงนี้นะครับ ด้านข้างของตัวแอร์ก็จะมีช่องลมไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับให้กุญแจมาเป็นแบบเสียบเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ใช่ push start นะครับคันนี้ มาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตรงกลางจะมีโลโก้ของ Mitsubishi นะครับ แล้วก็สามารถเลือกโหมดต่างๆ ได้สั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับสำหรับตัว พวงมาลัยนะครับ สำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ขับไปเพียง 7,200 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถปี 2022 นะครับ ลูกค้า วงกลมด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกสถานะของตัวรถด้วยนะครับ เปิดไฟสูงนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ลูกค้าตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอด้านล่างนะครับ บอกปริมาณน้ำมันนะครับเลขไมล์นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์บอกสถานะของตัวรถนะครับ มีเยอะมากมายเลยนะครับ ลูกค้า มาดูกันที่คอนโซลตรงกลางกันบ้างนะครับสำหรับคอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ลูกค้าตัดกับตัวคอนโซลเป็นสีดำ ธรรมดานะครับ จะมีช่องแอร์มาให้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้ปกตินะครับ ตรงกลางก็จะมี ไฟฉุกเฉินนะครับ มาให้กดใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ คันนี้ให้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะครับ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ลูกค้าแล้วก็ สามารถเชื่อมต่อ USB ได้ด้วยนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆของหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ภาษาเสียงนะครับบลูทูธนะครับ แล้วก็การแสดงผลนะครับ ลูกค้า ปรับได้หลายอย่างมากเลยนะครับ ลูกค้าสำหรับเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะครับ สามารถ เปิดโหมดกลางวันกลางคืนได้ด้วยนะครับ ลูกค้าวอลลุ่มเสียงนะครับ ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองก่อน <laughs> พอครับพอแล้วตัวเครื่องเสียงนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า ถัดมาอีกนะครับจะเป็นระบบแอร์ของเรานะครับปรับอุณหภูมิความเย็นได้นะครับปรับความแรงพัดลมได้4ระดับนะครับแล้วก็เลือกทิศทางของตัวแอร์ได้3ทิศทางนะครับลูกค้า ด้านล่างนะครับก็จะเป็นอากาศหมุนเวียนภายในตัวรถนะครับถ้าดันมาตรงนี้นะครับจะรับอากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถนะครับลูกค้าคอนโซลข้างคนขับนะครับตรงนี้จะมีช่องวางของมาให้นะครับวางพวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินต่างๆได้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็ด้านล่างก็จะมีพวกเอกสารตัวรถนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟมาให้นะครับลูกค้า แล้วก็จะมี ที่บังแดดนะครับสามารถเปิดเป็นกระจกได้ด้วยนะครับฝั่งคนขับยังไม่ได้แกะพลาสติกจากโรงงานเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ซื้อรถกับเรานะครับแถมไปนะครับยันนะครับแล้วก็แผ่นทองนะครับลูกค้าแถมไปเลยนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับลูกค้าโอเคเดี๋ยวเรามาชม เบาะคันนี้กันนะครับว่าจะสภาพสวยและใหม่แค่ไหนนะครับชมกันเลย สำหรับตัวเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับลูกค้าสีดำนะครับตรงกลางก็จะมีลวดลายนะครับเป็นลายเส้นสีแดงนะครับลูกค้า สภาพเบาะนะครับใหม่มากนะครับลูกค้าแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางก็จะมีที่พักศีรษะเพิ่มมานะครับที่พักศีรษะจะมีให้มา3ที่นะครับลูกค้า สำหรับมิราจคันนี้นะครับถือว่าสภาพใหม่มากนะครับลูกค้าสภาพให้ 95% เลยนะครับอีก 5% นะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับลูกค้าโอเค เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันนะครับว่าจะสภาพใหม่แค่ไหนนะครับ เปิดขึ้นมานะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับลูกค้าเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะครับมาดูกันที่สภาพเครื่องนะครับมาร์กจากโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับมีเบรก ABS มาให้ทั้ง4ล้อนะครับลูกค้า ตัว ฝากรองอากาศนะครับสภาพก็ยังใหม่อยู่นะครับลูกค้าตัวแบตเตอรี่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีแบตเสื่อมแบตอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวลูกยางโช้คนะครับก็สภาพยังใหม่มากนะครับลูกค้า หัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับคานเดิมจากโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับตัวฝากระโปรงนะครับก็เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะครับเป็น ของเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับนี่แหละจะมีก็ตอนนี้แหละ <laughs> ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับลูกค้าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมนะครับไม่มีนะครับทางเต็นท์เรานะครับคัดเกรด A มาขายให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับลูกค้ารถรับประกันเลยนะครับคุณภาพดีแน่นอนนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถมิราจคันนี้ปี 2022 นะครับเอาไปใช้งานนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับไม่แท้ทุกคันไม่มีกอนะครับมา ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ